ທັກທາຍສະບາຍດີ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມາພົບມາພໍ້ກັນຄືເກົ່າ ທາງຊ່ອງບ່າວສະຫວ່າງອິນດີ້. ມື້ນີ້ບ່າວສະຫວ່າງມີໂອກາດໄດ້ເຂົ້າໄປບ້ານຜາຫອຍເນາະ ກໍເລີຍແວະຫຼິ້ນນຳນ້ອງຟ້າ ນ້ອງຄອນອີກຄັ້ງໜຶ່ງເນາະ ເພາະວ່າບ່າວສະຫວ່າງມີໂອກາດເຂົ້າໄປ ບ່າວສະຫວ່າງໄປສົ່ງລູກສາວເຂົ້າໂຮງຮຽນ. ໄດ້ຍິນຂ່າວວ່ານ້ອງຄອນກັບນ້ອງຟ້າເພິ່ນສອງສາວບ້ານປ່າ ສາວຜູ້ໄທ ເພິ່ນຂາຍ ລົງໄປຂາຍຂອງ ຂາຍເຄື່ອງ ຂາຍຂະໜົມ ຂາຍໝາກເດືອຍໃຫ້ນັກຮຽນເນາະ ຢູ່ໂຮງຮຽນ. ເພາະວ່າມື້ນີ້ເພິ່ນບໍ່ໄດ້ໄປໄຮ່ໄປນາ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ເພິ່ນກໍເລີຍຫາວຽກເຮັດນະ. ສ່ວນຫຼາຍກໍສາວຜູ້ໄທແຖວນີ້ເພິ່ນກໍຄ່ອນຂ້າງຈະເປັນຄົນດຸໝັ່ນນະ ຢູ່ເຮືອນບໍ່ໄດ້ ຄັນຢູ່ເຮືອນກະເຂົາຕ້ອງຫາແນວເຮັດເນາະ ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງ. ຄັນບໍ່ໄດ້ຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງກະໄປໄຮ່ໄປນານະ. ມື້ວານນີ້ເພິ່ນໄປໄຮ່ໄດ໋ ເຂົາເວົ້າ ໄດ້ຍິນເຂົາເວົ້າເພິ່ນໄປໄຮ່ ເພິ່ນກໍເລີຍໄດ້ໝາກເດືອຍໝາກຫຍັງ ແລ້ວກໍມາຕົ້ມຂາຍໃຫ້ນັກຮຽນເນາະ. ຈັ່ງໃດກະ ກ່ອນໄປກະຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອຊິບໍ່ພາດຄລິບໃໝ່ໆຂອງບ່າວສະຫວ່າງ. ຈັ່ງໃດກະບັນຍາກາດຊິເປັນແນວໃດເນາະ ຊິນ້ອງເພິ່ນຊິຂາຍຫຍັງແດ່ຫຍັງແດ່ກະເຮົາໄປລຸ້ນໄປເບິ່ງນຳກັນ. ດຽວບ່າວສົມຫວັງຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງນຳກັນເນາະ. ເບິ່ງສາວນັກຮຽນນີ້ ສາວຊ່ຳນ້ອຍນີ້ ນີ້ຮ້ານຕູບຂາຍຂອງໃຫ້ນັກຮຽນ. ເບິ່ງແມ່ຄ້າກັນນີ້ ແມ່ຄ້າເອີຍ ອໍ ຂາຍເພີນີ້ນະ
ຂາຍໝົດທຸກຢ່າງ
ຂາຍໝາກເດືອຍ ຂະໜົມ
ອາຍເຂົາ ໄອ້ວ່າ
ເອົາຊື້ ນັກຮຽນກໍຊື້. ນີ້ບັນຍາກາດໂຮງຮຽນຊົນນະບົດ ບ້ານເຮົາ.
ຄົນຂາຍກໍຊົນນະບົດ
ຂອງຂາຍກໍທຳມະຊາດ. ມີໝາກເດືອຍນີ້ ມີລູກອົມ ຂອງຂາຍເດັກໆ. ນີ້ໄຮໄລຂອງເຮົາກະ ສາມສາວນາງເຮງດຽວນີ້. ຖ້າສະຫວັດດີກ້ອງນະຮະ.
ສະບາຍດີ.
ຊື່ແນວໃດນີ້?
ຊື່ຄອນ. ຊື່ຟ້າ.
ນີ້ເດ້ ນ້ອງແພວາ.
ໄປຊື້ໝາກກະເດີຍຊະເດ້.
ມື້ນີ້ເພິ່ນມາຂາຍຫຍັງມື້ນີ້ຮະ?
ມາຂາຍໝາກກະເດີຍ ຂາຍຂະໜົມ.
ຂາຍ ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງນີ້?
ทุกคน นี่ตำบักหุ่งน้องคอนนี่นะนี่ ถุงละ1,000 กีบนี่
ฟ้าได้
น้องฟ้าน้องคอนนี่เพิ่นตำบักหุ่งมาขายนี่ ถุงละ1,000 กีบ
ได้ขายแล้วมันขายหมดเลย
อันนี้เพิ่นขายหมาก เดือย หมากเดือยมัดละเท่าไหร่
พัน
มัดละ1,000
ใหญ่อยู่
พายากก็มาแวะซื้อเดี๋ยวนี้อยู่โรงเรียนนี่ โรงเรียนนี่ใกล้ทาง มีหยังแน่นี่ มีขนม ขนมอันนี้ บรรดาขนมได้ทุกคนเลย อันนี้มีของลิ้นนี่
สมกับเด็กน้อยซื้อได้
ของลิ้นนี่
อ่อน
ของเด็กน้อยนะ
10 แม่นึงก็ซื้อ
ขนมนี่ มีเพิ่นขาย บ่ได้ไปใช้บ่มื้อนี้
บ่
บ่ได้ไปใช้เป็นไงบ่ตุกเอาลงเลยบ่
ยัง
ยัง น้องคอน้องฟ้าคนงามสาวงามบ้านป่า มื้อนี้เพิ่นเป็นมาเป็นแม่ค้าเลยทุกคนเลย เพิ่นมาขายมักเดือยนี่ เมื่อวานนี่คือเห็นไปหายบ่
เมื่อวานไปหายเอามากระเดือยมาขาย
เอามากระเดือยมาขาย เห็นเพิ่นเกือป่าเกือหยัง
เอาป่ามากิน
มีเวลาเดี๋ยวบ่าวสว่างสิชวนไปกินป่านะมื้อหน้านะ สาวงามบ้านป่า น้องฟ้าน้องคอน
เก๋กระเดือยยังงาม
เพิ่นกินมะกระเดยก็งามได้นี่นะเบิ่งกินมะกระเดยซื่อๆกัน ปกติแต่ละมื้อไปใช้
ไปให้
ไปหาย
เมื่อวานไปให้
มาขายคู่มือบ่
อ่ะก็มาขายมื้อนี้
เอามาขายมื้อนี้ มีของไฟแน่นี่
ของ
ของฟ้าบ่ ของฟ้าแน่ ของฟ้าและขนม
กับห้อง
ตำมักหุ่งนี่ นี่ ของน้องคอนละมักเดยนี่ใครอยากเป็นนกกี้เนาะมาเกตมักเดยเนี่ยมาซื้อน้ำน้องคอน มัดละพัน
แซ่บได้มัน
มักเดยพอได้กินเลย อันนี้ของธรรมชาติ อีกมื้อเพิ่นก็เอานึ่งมักโบบแล้วมาขายตามเบิ่ง
ขาย
<laughs> อาหารธรรมชาติเด้ซะ ตั้งแล้วว่าสองจุดถุงฮะ ฮะ
ยัง
ยังคือมีตั้งซะ
ตั้งมีเป็ด
ตั้งดูนี่บาสว่างสิพาไปเฮ็ดที่ มื้อหน้าพาได้ไปขุดจิรอนะมื้อหน้านะ จิรอหลายนะ
ที่แถวนี้
ตึกอยู่พุ่นละขุดอยู่ทางไปไหอันน้องคอนพุ่นละนี่
เออแล้วก็ไปหายเลย
ไปไหไปกินป่า
ไปกินป่า
จิรอเพิ่นหลาย อันเพิ่นกะอันนั้นเอาอันแพร่อันนี้ได้ใช่เลย บรรยากาศโฮมดีได้ทุกคนเลย นี่โฮมไหมนี่ ขายอยู่แคมป์โฮมไหมวิธีธรรมชาติวิธีบ้านนอกบ้านนาเฮา นี่
น้องกินอมมด อันนั้นก็ทะเลปัด
ບ່າວສະຫວ່າງมาถ่ายนี่ บ่ย้านผู้บ่าวหายบ่
มีผู้บ่าว
มีผู้บ่าวบ่ โสดบ่
โสดสนิทเหรอ
เบิ่งได้ FC เอ้ย น้องฟ้ากับน้องคอนเพิ่นว่าโสดได้ คันบ่โสดก็จะอันเฮาฝนตกห้ามยันห้ามอยู่มื้อนี้เนาะ
แดด แดดอยู่งามเนาะ
ถามไผก็ว่าโสด ถามไผก็ว่าโสดได้ ถามคนมีผัวก็ว่าโสดนะคู่มื้อนี้นะ
โปรโมทเจ้าของ
ช่องทางติดตาม ให้ติดตามทางใดนี่
เฟซ
ຊື່แนวใด
คอนสวรรค์
ເປັນພາສາອັງກິດ
คอนเลยไม้คำ ภาษาอังกิด
คอนสวรรค์
คอนเลยไม้คำ
ເອີ คอน ผู้นั้นเด้
สายฟ้า
สายฟ้า
ตัวภาษาอังกิด
ເປັນພາສາອັງກິດ สายฟ้า สายศักดี ອັນນັ້ນກໍນ້ອງແພວນີ້ ເອີ ນ້ອງແພວາ ນ້ອງແພວານີ້ກໍຜູ້ຈົບຜູ້ງາມເລີຍທຸກຄົນເລີຍ ນ້ອງສາວນ້ອງປາຍຟ້ານີ້ ນ້ອງສາວລານີ້ ນີ້ ງາມໆເລີຍ ນ້ອງແພວນີ້ ແຮງເຕັກນີ້ ສາວງາມທຳມະຊາດ
ໜ້າສົດ
ໜ້າສົດ ໜ້າສົດກໍຍັງງາມນະ ໜ້າບໍ່ໄດ້ໂສ້ເດ້ ນ້ອງຟ້າກັບນ້ອງຄອນນີ້ ແລ້ວໜ້າບໍ່ໄດ້ໂສ້ຍັງງາມປານນີ້ ເຫັນໂສ້ໜ້າ ເຫັນໂສ້ໜ້ານີ້ ຈັກຊິຊ່ຳໃດ ເຫັນໂສ້ໜ້ານີ້
ຕະລຶງ
ຕະລຶງເລີຍນີ້
ຈົນມີກ້າແນ່
ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໃຫ້ນ້ອງຟ້າກັບນ້ອງຄອນເປັນຄົນປິດຄລິບ ບາຍບາຍກ້ອງແດ່
ບາຍບາຍ
ນ້ອງແພ ນ້ອງແພ ຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມໄປກົດໃຈໄປຕິດຕາມນ້ອງຟ້າກັບນ້ອງຄອນເດີ.